ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาจาก พระสงฆ์ที่ประชุมกัน ในอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สืบต่อจากที่ได้ท่านได้ถามมาไว้ในวันก่อน คืออย่างที่บอกไว้ในวันก่อนว่า เราต้องการจะให้มองความคิดความอ่านของพระสงฆ์ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นพระเก่าบวชหลายพรรษาแล้ว ส่วนหนึ่งก็เป็นพระรุ่นใหม่ที่บวชถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สิ่งที่ท่านนำมาปรารภนั้นเราจะเห็นว่ามันแสดงเห็นถึงความห่วงใย ความวิตกกังวล ต่อสถานภาพของพระพุทธศาสนาโดยรวม ในข้อต่อไปท่านก็ถามในลักษณะนั้นว่า เมื่อมีศาสนาอย่างนี้แล้วควรป้องกันเช่นไรจึงจะหมดไปจากประเทศไทยเพราะว่าบางศาสนาเขาก็ไม่ทำลายศาสนาเราอย่างนี้ขืนขึ้นอยู่กับตัวบุคคลหรือไม่ขอให้ความกระจ่างด้วยอันนี้ที่จริงมันสืบเนื่องมาจากคำถามก่อน คำถามที่ตอบไว้ในวันก่อน ที่ท่านว่า ในเมื่อเรารู้ว่าศาสนาอื่นไม่ดีทำไมหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องให้ศาสนาเหล่านั้นเข้ามาสู่เมืองไทยโดยเฉพาะรัฐ แล้วมันต่อกันมาตรงสามข้อนะฮะข้อความเนี่ย มันหนุนกันมาตรงสามข้อ เพราะข้อนี้จะต้องเข้าใจว่า ไม่ใช่มีปัญหาที่ตัวศาสนาไม่ได้มีปัญหาที่ตัวองค์กร นะแต่มีปัญหาที่ตัวบุคลากรในศาสนา แม้ในศาสนาพุทธเราเองก็เถอะ หรือถ้าเราเทียบเคียงกันจริงๆเนี่ยนะฮะ คนที่เป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตรายต่อศาสนาเราเวลานี้คือพวกของเราเองมากกว่า พวกเป็นปลวกเป็นมอด ที่มันชอนชัยนะ ชอนชัยทำลายศาสนาเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศาสนาธรรม ถูกบิดเบือน ทำให้เกิดความสับสนในการศึกษาในการประพฤติปฏิบัติ แต่สิ่งที่ถูกก็เป็นผิดสิ่งที่ผิดก็เป็นถูกอะไรต่ออะไรเนี่ย ซึ่งว่าที่จริงก็เป็นปัญหาที่มันก็มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะ ทีนี้ถ้าถามว่าควรป้องกันอย่างไร ป้องกันเราป้องกันตัวเองนะฮะคืออย่าไปคิดเดี๋ยวจะไปทำลายอะไรใคร ศาสนานั้นตัวการสำคัญว่า ศาสนิกในศาสนานั้นๆอย่างเราที่เป็นพุทธศาสนิกชน เราก็ป้องกันเสริมสร้างตัวเองให้มีความแข็งแกร่งขึ้น ให้ศรัทธามีความมั่นคงให้ความเลื่อมใสไม่เลื่อนลอยให้มีปัญญามีเหตุมีผลในการขบเจาะวินิจฉัย เราจะเห็นว่าถ้าเราใช้ตรงนี้ใช้ศรัทธาก็ได้นะใช้ปัญญาก็ได้ คืออย่างพูดเรื่องว่า จิตใจเรามักจะแกว่งเวลาข่าวคราวเกี่ยวกับพระออกมาในทางไม่ดีเนี่ย แต่ถ้าเราใช้เหตุผลเนี่ยเราสรุปง่ายๆควายใครเข้าข้อคนนั้นประโยคเดียวก็พอแล้วนะ ควายใครเข้าข้อคนนั้น กรรมใดใครก่อคนนั้นก็รับกรรมไปเราทำใจเป็นอุเบกขา แน่นอนถ้าหากว่าเราไม่มีหน้าที่โดยตรงในการแก้ปัญหาตรงนั้น แม้ไม่ได้ใช้วิธีการเดิม วิธีการเดิมที่เราใช้มาเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา อย่างพอพระไม่ดี เช่นสมมติว่าพระถูกกล่าวหาเพียงแต่ถูกกล่าวหานะฮะว่า มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเนี่ยแต่เราก็ด่าด่าพระรูปนั้นแล้วก็ด่าพระรูปอื่นตลอดด่าหมดไปเลย ปฏิเสธพระรัตนตรัย เราเลิกนับถือแล้วประสงค์จะนับถือเฉพาะพระพุทธพระธรรมอะไรแต่ไรนี่ชอบพูดนักแต่พูดกันมานานได้ยินบ่อย แล้วนึกว่าตัวเองเก่งมาก ที่พูดออกมาอย่างนั้นน่ะหรือแสดงจริงๆคือแสดงว่าเราไม่รู้เรื่องศาสนาเลย ในศาสนาพุทธนั้นจะต้องมองในแง่ของกรรมในแง่ของพระรัตนตรัยให้ชัดนะเข้าใจชัดเข้าใจหน้าที่ใครเนี่ยให้ชัดเจน เราใช้วิธีด่าพระทำผิดมันก็หมายความว่า พระทำผิดตามข้อที่ที่ว่าทำผิดสมมติว่าท่านทำผิดจริงอะแต่เราก็ขอโดยท่านทำผิดด้วยคือเราก็วจีทุจริต ก็ไปด่าว่าเขาแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา เพราะฉะนั้นวิธีตรงตรงนี้ทำยังไงว่าเราเองชาวพุทธเราเองในเพิ่มพูนศรัทธาขึ้นในมั่นคง แล้วก็มีสติมีสัมปชัญญะที่จะมองสิ่งทั้งหลายโดยเหตุโดยผล มันขึ้นอยู่กับความคิดแต่นั้นเองนะ ในการมองปัญหาต่างๆปัญหามันจะแรงยังไงก็ตามนะถ้าเราเข้าใจมองเนี่ย เรามีท่าทีที่ชัดเจนมีเหตุผลมีสติปัญญาในการควบคุมความคิดในการกำหนดท่าทีในกรณีดังนั้นเนี่ย เราก็สามารถได้ประโยชน์ทั้งหมด แต่ในกรณีของ ข่าวคราวเรื่องราวของพระไม่ดีเนี่ย เรามีหน้าที่หรือเปล่า ถ้าเราไม่มีหน้าที่ เราก็ทำใจเป็นกลางเป็นอุเบกขาก็ปล่อยเขาไปแล้วถ้าคนอื่นก็ไม่ทำก็เรื่องของเขา เราในฐานะเป็นชาวบ้านเนี่ย เราก็ไม่ถือว่าท่านเป็นเป็นผู้ควรของคำนับเป็นผู้ควรต้อนรับเป็นผู้ควรของทำบุญเป็นผู้ควรแก่การอัญชลี และไม่ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของเราก็จบมันก็มียังยังมีท่านที่ที่ที่อาหุนโยปหุนโยอยู่ มันก็มีการมองแล้วก็แยกแล้วเราก็ไม่ได้เพิ่มบาปอะไรขึ้นมาจากเรื่องเหล่านั้น มันการการป้องกันจึงมาป้องกันที่จิตใจของเรา ทีนี้การการทำลายศาสนาของเราจากคนอื่นนั้นก็แน่นอนแหละมันมันมัน มันก็มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เราอย่าลืมว่าศาสนาพุทธนั้นถูกทำลายหมดไปเป็นประเทศประเทศนะฮะโดยลัทธิบ้างโดยศาสนาบ้าง แต่เป็นเรื่องของสังขารที่เรายอมรับ เราจะไปจัดการอะไรกับองค์กรอย่างนั้นไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่าเราเสริมของเราให้ดี เสริมศรัทธาเราให้แกร่ง เสริมปัญญาเสริมสติ แล้วก็มีความรับผิดชอบในศาสนาตัวเองในรูปที่เป็นองค์กร แล้วก็ช่วยการศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมมันก็ก็ก็ไม่น่ากลัวอะไรเท่าไหร่ เพราะเราก็เป็นอย่างนี้มาตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะฮะศาสนามันก็นำพากันมาอย่างเงี้ย ตั้งแต่สมัยพระพุทธพระพุทธเจ้าแล้วพระปฏิบัติการแรงๆ ก็อย่างที่เคยพูดไว้นานมาแล้วนะฮะว่า ถ้าเรามองกันความจริงแล้วเนี่ย เช่นว่าพระปฏิบัติรุนแรงเนี่ย สมัยพุทธกาลเนี่ยขนาดเล่นวางแผนฆ่าพระพุทธเจ้าเลยนะ ขึ้นภูเขากลิ้งหินลงมาให้ทับพระพุทธเจ้าด้วยตัวเองด้วยนะแทนที่จะใช้คนอื่นแรงขนาดหนักเลย แล้วก็พาศาสนามาได้นะก็ก็มีปัญหามาตลอดอย่างเงี้ย เราทำยังไงชีวิตมันก็เป็นอย่างนั้นเองสังขารทั้งหลายในโลกมันเป็นอย่างนั้นเอง เรื่องศาสนาที่เขาเป็นมิตรกับเรา อย่างที่บอกว่าศาสนาศาสดาศาสนธรรมไม่มีปัญหาไม่มีสาปัญหาที่ศาสนิกบุคคลบางคนนั่นเอง มันขึ้นไปอยู่กับตัวบุคคลก็ว่ากันตามสมควรแก่กรณีของการกระทำของบุคคล นะอย่าล้ำเส้นออกไปนะถ้าเกี่ยวกับศาสนาเราก็ชี้แจงดังกล่าวไว้ในวันก่อนๆแต่เกี่ยวกฎหมายบ้านเมืองบ้านเมืองก็ว่ากันไปก็สำคัญมาให้แต่ละฝ่ายรับผิดชอบก็ได้กัน ข้อต่อไปท่านถามว่าพระที่หมดสภาพความเป็นพระแล้ว ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นไกลๆแล้วก็เปลี่ยนชื่อสกุลใหม่ สามารถบวชได้อีกหรือไม่ถ้าบวชอีกไม่ได้จะรู้ได้ยังไงว่าคนนั้นเป็นปาราชิก คือถ้าปาราชิกในความหมายของพระวินัยนะเวลานี้เราเราจะต้องเข้าใจว่าพระที่ถูกที่หมดสภาพความเป็นพระนั้น หมดบางอย่างเนี่ยมันหมดด้วยกฎหมาย หมดบางอย่างมันหมดด้วยวินัย นะหมดด้วยกฎหมายที่แบบนี้ที่มีกฎข้อหมายที่เขาออกมาเนี่ยว่าโดยความก็คือพระที่ต้องถูกลงนิคกรรม ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ใช่ล่วงละเมิดพระธรรมวินัยเป็นอาจินไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เราไม่สังกัดวัดใดวัดหนึ่งเนี่ย เขาก็ให้สึกได้ นั่นคือกฎหมายว่าอย่างนั้นให้สึกได้ ถามว่าคนเหล่านี้ถ้าบวชอีกเนี่ยจะเป็นพระหรือเปล่าก็ตอบตอบว่าเป็น ในแง่ของวินัยเรายังเป็น แต่ว่าเป็นปัญหาที่ จะต้องศึกษาไป ตามสมควรแก่กรณีนั้นๆนะนะ ว่าถ้าท่านเป็นคนมีปัญหาจริงๆแม้แต่จะไม่ปาราชิกในแง่ของวินัยก็ต้องหาวิธีต่างๆป้องกันเอาไว้ไปเดี๋ยวก็สร้างปัญหาอีก ทีนี้ถ้าเป็นปาราชิกจริงๆบวชไม่ขึ้นตลอดชาตินี้นะ แล้วควรจะสึกออกไปทีนี้ถามว่าไปเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ไม่ได้ทำผาติกงปฏิกรรมอะไรก็ตามก็คือคนนั้นนะนะ ทำยังไงท่านก็คงเป็นคนที่ต้องปาราชิกอยู่ทีนี้ปาราชิกเนี่ยมันปาราชิกสำหรับพระนะ ถ้าเราสึกไปแล้วเราก็คือราษฎร สามารถฟังธรรมรักษาศีลศึกษาธรรมรักษาอุโบสถเจริญกรรมฐานได้ไม่ได้แปลกอะไรนะ เพียงแต่ว่าบรรลุมรรคผลเป็นพระยาบุคคลระดับสูงไม่ได้แต่นั้นเอง แต่เรามีวาสนาบารมีมันก็ทำไปได้ ข้อสำคัญจะอยู่ในเพศพระ ทีนี้ปัญหามันจะรู้ได้ยังไงเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีใครรู้นะเรื่องวินัยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีใครรู้พอเรารู้ของเราก็แล้วกันถูกหรือผิดเนี่ย การรักษาก็เรียกว่าสมณภาวะ คือเพศของความเป็นสมณะเนี่ย ตัวการสำคัญจริงๆมันอยู่ที่จิตสำนึกของท่านเหล่านั้นที่ท่านเรียกว่าสมณสัญญา คือมีความรู้สึกว่าเราเป็นพระ การใดที่เหมาะที่ควรแก่ความเป็นพระเราก็ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น แต่ถ้าคนนั้นเขาด้านจริงๆนะเขาด้านจริงๆไม่ใครรู้ มันก็คงจะมีอยู่บ้างไงนะ เขาก็บาปเขาด้วยตัวเขาเอง เขาหลอกลวงโลก มันอุปมาเหมือนกับกินน้ำอะไรอะกินเหล็กแดงกินไฟร้อนๆเข้าไปอะ มันถูกเผาไหม้หรือทุกขเวทนาในปัจจุบันเราก็จะถูกแผดเผาใน สัมปรายภพภายภาคหน้ามันก็เป็นกรรมของเขาที่เขาจะต้องรับผิดชอบ เราไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่แน่ใจก็ก็จบอ่ะนะ ก็จบไปแค่นั้นแต่นั้นเอง เราไม่ ไม่ถือว่านั่นเป็นอหุนโยปหุนโยตขินโยเนกานโยก็ก็เราไม่เกี่ยวอะไรกัน ต่างคนนั้นก็ไปตามกรรมของเขา ข้อต่อไปถามว่าปัจจุบันมีวัดและสำนักสงฆ์เกิดขึ้นมากมายวัดบางแห่งพระไม่เคร่งในวินัยทำให้พุทธศาสนาเสื่อมไปด้วยอยากทราบว่าจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไรนี่คือปัญหามวลชน การอพยพเคลื่อนย้ายของประชาชนการตั้งชุมชนใหม่ แต่การที่คนบางพวกเนี่ยใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือเพื่อบุกร้างถางพง เข้าหาที่ทำกินแต่ว่าเอาวัดเป็นเครื่องนำอะไรต่างๆปัญหาต่างๆมันมีเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้เต็งเอ่อเข้มงวดจริงๆเนี่ยนะฮะเอาจริงๆว่าไม่ให้พระสร้างวัดในป่าจะเลยมันก็ว่ามาเลย นะก็คงใช้เงื่อนไขทางกฎหมายและเงื่อนไขทางวินัยว่าไม่ได้นะฮะ ทีนี้ไอ้ส่วนว่าเคร่งหรือไม่เคร่งเนี่ยนะฮะ เราต้องอย่าอย่าลืมมาในวัดในเมืองไทยเนี่ยมีคนปลอมบวชเยอะ แล้วก็การที่มีคนปลอมบวชนั้นแสดงว่าของดีนะ อะไรก็ตามที่มีสินค้าปลอมเกิดขึ้นเนี่ย แสดงว่าสินค้านั้นดี ตลาดเขาต้องการก็มีคนปลอมแปลงสินค้าเหล่านั้นขึ้นมา เป็นปัญหาที่บางเรื่องเนี่ย เราก็ต้องแก้ไข แต่ว่าจริงๆในวัดกว่าจะสร้างได้มันผ่านขั้นตอนเยอะนะผ่านขั้นตอนเยอะเพียงแต่ว่า ท่านเหล่านั้นที่รับผิดชอบในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมันมีการตรวจสอบมีการไปดูพื้นที่มีอะไรต่ออะไรหรือเปล่าตอนนั้นเอง เพราะว่าเอาก็จริงในภาคปฏิบัติเนี่ยเรามักจะหย่อนนะ มักจะหย่อนยานมักจะ ไม่ค่อยเอาจริงเอาจังอะไรกันเท่าไหร่ ปัญหาที่เกิดมาเกิดส่วนมากมันก็เกิดมาในลักษณะนี้ แต่เราอย่าลืมว่าถ้ามันเกิดมาจากมวลชนการอพยพการเคลื่อนย้ายของประชากรเนี่ย คนไทยเนี่ยอยู่ที่ไหนไม่มีวัดก็อยู่ไม่ได้นะ แม้แต่อพยพเคลื่อนย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วเอาก็จริงเนี่ยทั้งๆที่ ตอนอยู่เมืองไทยก็ไม่เคยเข้าวัดฟังธรรมจำศีลอะไรอะไรหรอก แต่พอออกไปอยู่ข้างนอกมันรู้สึกว่าเหงารู้สึกว่าว้าเหวรู้สึกว่าโดดเดี่ยวเดียวดาย จะเป็นจะต้องมีวัดขึ้น ดังนั้น การจะพิจารณาตรวจสอบที่จริงมันมีระบบมีขั้นมีขั้นตอนมีกฎเกณฑ์อยู่แล้วนะถ้าหากว่าประพฤติปฏิบัติไปตามนั้นก็ โอกาสที่จะมีปัญหาจะน้อย แต่จะไม่มีปัญหาเลยมันก็เป็นไปไม่ได้โลกมนุษย์มันก็เป็นของมันอย่างนั้นเอง ต้องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ในเวลาเป็นเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี